จิตวิทยาของคนฉลาดในการปราบมือที่ 3 ครับ วิธีการนี้จะทำให้คุณชนะเร็วที่สุดเลย ดึงโฟกัสแฟนมาที่เราตลอดเวลาครับ เช่น ตามสืบ ตามส่อง ตามดู ตามหึง มือที่ 3 จะรู้สึกโมโห และมันจะปรี๊ดแตกของมันเอง มันจะระเบิดของมันเองพอมันระเบิดของมันเอง มันจะเกิดความระแวงแฟนของคุณมากขึ้น มันจะเริ่มวีนเหวี่ยง และท้าเลิก เริ่มที่จะบล็อก เริ่มที่จะเงียบใส่แฟนของคุณมากขึ้น แล้วสองคนนี้เขาจะบัฟกันเองครับ 3.1 ครับ การดึงโฟกัสแฟนของคุณ คุณต้องรีบเปลี่ยนลุคครับ การแต่งตัวและบุคลิกภาพมีผลอย่างยิ่งในการทำให้คนรู้สึกเบื่อคุณ คุณต้องปรับเปลี่ยนลุคหรือบุคลิกภาพ มันเป็นปราการด่านแรกที่ทำให้คนสนใจ คนเป็นหลวงส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เริ่มที่จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวพอคุณไม่ดูแลตัวเอง มันบ่งบอกให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่รักตัวเอง เมื่อคุณไม่รักตัวเองจะไม่มีใครรักคุณ 3.2 ครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคำพูด พอเริ่มใช้เทคนิคบางอย่าง แฟนจะรู้สึกแปลกๆ และเขาจะเริ่มระวังตัวมากขึ้น อย่าเพิ่งเปลี่ยน ตอนนี้คุณปรับลุคก่อน 3.3 ครับ อย่าไปทำดีเกินไปครับ เพราะเขาจะรู้สึกแปลกๆ และมันทำให้คนรู้สึกว่ามีความระมัดระวังตัวมากขึ้น การดึงโฟกัสคนได้แบบง่ายๆ และเนียนๆ ให้ปรับแค่ลุคก่อนครับ แต่อย่าไปปรับไอ้พวกนี้ก่อน เพราะมันทำให้คนรู้สึกระแวง มันแปลกๆ เพราะงั้นเนี่ย3คือดึงโฟกัสมาที่เราก่อนด้วยวิธีการปรับลุค เพราะคนเป็นหลวงส่วนใหญ่พลาดเรื่องนี้มากๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ